เนื้อหาต่อไปนี้มีการสปอยตั้งแต่ต้นจนจบ เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง ผี อมตะ หนังได้เปิดฉากมาที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังถูกลักพาตัว และนำมาขังไว้ในห้องใต้ดิน ที่ล้อมรอบไปด้วยลัทธิประหลาด จากนั้นพ่อของเธอก็เดินมาและบอกว่าเธอเป็นคนฆ่าแม่ของตัวเอง เธอได้แต่ร้องไห้และไม่เข้าใจสิ่งที่พ่อของเธอพูด เธอขอร้องอ้อนวอนให้พ่อปล่อยเธอไป แต่พ่อของเธอก็ปฏิเสธ และเทน้ำมันใส่เธอ ทันใดนั้นเธอก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นปีศาจ และบอกว่าจะกินวิญญาณของเขา ทำให้พ่อของเธอจุดไฟเผา และใช้ปืนยิงไปที่เธอ
พ่อรักลูกนะ
ต่อมาได้ตัดมายังกลุ่มเพื่อน5 คนที่เดินทางมายังกระท่อมร้างแห่งนี้ที่ห่างไกลจากผู้คนเพียงเพื่อที่จะรักษาอาการติดยาอย่างหนักของมีอาให้หายขาด โดยกลุ่มเพื่อนนั้นนำโดยเดวิดพี่ชายของมีอา นาตาลีแฟนของเขา อีลิกเพื่อนซี้ของเดวิดและโอลิเวีย พยาบาลสาวที่ตามมาดูแลมีอา โอลิเวียเดินมาบอกเดวิดว่าเธอจะใช้ไม้แข็งและไม่ปล่อยมีอากลับเพราะเคยลองทำแบบนี้เมื่อตอนหน้าร้อนซึ่งมีอาก็ทนได้แค่8 ชั่วโมงหลังจากนั้นเธอก็ไปล้วงยาจากโถส้วมณตอนกลางคืนมีอาได้ร้องโวกเวกโวยวายขึ้นมาและบอกว่าเธอทนไม่ไหวเพราะได้กลิ่นเหม็นของอะไรบางอย่าง ต่อมาในตอนเช้ามีอาได้บ่นเรื่องนี้กับทุกคนแต่กลับไม่มีใครได้กลิ่นเลย ขณะนั้นเดวิดก็ได้หันไปเห็นหมาที่กำลังเขี่ยพรม ด้วยความสงสัยเขาจึงเอาพรมออกและพบกับประตูห้องใต้ดินที่มีคราบเลือดอยู่ เดวิดจึงลงไปสำรวจกับเอลิก และพบกับเสาที่ถูกเผา ซากแมวจำนวนมากที่ถูกแขวน หนังสือลึกลับที่ถูกคลุมไว้ด้วยถุงดำและปืนลูกซอง ต่อมาพวกเขาได้นำหนังสือและปืนมาไว้ที่ด้านบน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเอลิก เขาจึงได้เปิดหนังสือออกซึ่งภายในนั้นเขียนไว้ว่าห้ามอ่าน แต่เอลิกก็อ่านคำในหนังสือทันใดนั้นมีอาก็อ้วกออกมาและหันไปเห็นเด็กผู้หญิงในป่า มีอาเดินเข้าไปในบ้านและบอกกับทุกคนว่าเธอจะกลับ แต่พวกเขาทั้งหมดก็ไม่ให้มีอากลับ มีอาจึงแอบหยิบกุญแจรถและหนีออกมาคนเดียว ต่อมาระหว่างทางได้มีหญิงสาวคนหนึ่งมาขวางรถ มีอาจึงหันพวงมาลัยหลบทำให้รถเสียหลักและพุ่งลงไปในคูน้ำ มีอาออกมาจากรถและพบว่าหญิงสาวคนนั้นตามเธอมา มีอาจึงวิ่งหนีเข้าไปในป่าแต่ก็ถูกจับได้ หญิงสาวคนนี้ได้ปล่อยของสีดำที่มีชีวิตออกมาจากปาก และมันได้เลื้อยเข้าไปในช่องคลอดของมีอา ต่อมาเดวิดและโอลิเวียได้เดินมาเจอมีอาและพากลับไปที่กระท่อม มีอาได้บอกเรื่องหญิงสาวที่เธอเจอในป่ากับโอลิเวียและเดวิด แต่ก็ไม่มีใครเชื่อและคิดว่ามีอากำลังคลั่งยา ต่อมาเดวิดได้ลงไปทำความสะอาดที่ห้องใต้ดิน และนำขยะมาทิ้งที่ด้านนอก เดวิดก็ได้เดินไปเจอหมาของเขาที่ถูกฆ่ากับค้อนที่เปื้อนเลือด เดวิดคิดว่ามีอาเป็นคนทำจึงได้เดินไปหาเธอ และบอกให้เธอเปิดประตู แต่มีอาก็ไม่ยอมเปิด เดวิดจึงพังประตูเข้าไป และพบว่ามีอากำลังโดนน้ำร้อนลวกอยู่ เดวิดจึงรีบพามีอาขึ้นรถและพาเธอไปที่โรงพยาบาล แต่ฝนก็ตกหนักจนท่วมถนนทำให้เดวิดไปต่อไม่ได้ สุดท้ายเดวิดก็ต้องพามีอากลับไปที่กระท่อม เอลิกเดินมาเปิดหนังสือ และพบว่ามีพิธีกรรมของปีศาจที่ลาดน้ำร้อน ต่อมาพวกเขาได้ถกเถียงกันเรื่องมีอาและไม่คิดว่ามีอาจะคลั่งขนาดนี้ ทันใดนั้นมีอาก็ได้ถือปืนและเดินออกมา เธอได้ใช้ปืนยิงไปที่เดวิดและบอกว่าคืนนี้พวกเขาทั้งหมดจะต้องตาย จากนั้นเธอก็สลบลงไป เดวิดจึงบอกให้โอลิเวียรีบไปหยิบปืน ทันใดนั้นโอลิเวียก็โดนมีอาจับและอ้วกใส่ โอลิเวียจึงผลักมีอาออกจนเธอตกลงไปในห้องใต้ดิน เอลิกที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบล็อกประตู ต่อมาโอลิเวียได้เดินมาล้างหน้าในห้องน้ำและหันไปเห็นพิธีกรรมในหนังสือ ในขณะที่โอลิเวียกำลังจะเอายาไปให้มีอา ทันใดนั้นเธอก็ขยับตัวไม่ได้ เอลิกที่กำลังเป็นห่วงโอลิเวียได้เดินมาหาเธอที่ห้องน้ำและพบว่าเธอกำลังนั่งเฉือนใบหน้าของตัวเองอยู่ จากนั้นโอลิเวียก็พยายามที่จะฆ่าเอลิก แต่เอลิกก็รอดมาได้ โดยใช้ฝาชักโครกทุบไปที่หัวของโอลิเวียจนเละ เดวิดและนาตาลีที่ได้ยินเสียงจึงเดินมาดู เอลิกจึงบอกเรื่องนี้กับพวกเขา ต่อมาเดวิดก็ได้พาเอลิกมาทำแผล เอลิกก็ได้ขอโทษเดวิด และบอกว่าเขาได้อ่านอักขระในหนังสือและได้ปลดปล่อยปีศาจร้ายออกมา ทางด้านนาตาลีที่กำลังจะเอาน้ำไปให้เดวิด ก็ถูกปีศาจที่สิงมีอาอยู่ล่อลวงให้ลงไปที่ห้องใต้ดิน นาตาลีก็พยายามที่จะหนีแต่ก็ไม่สำเร็จ และถูกปีศาจดึงลงไป นาตาลีถูกปีศาจกัดที่มือ ทันใดนั้นเดวิดก็ได้ช่วยนาตาลีออกมาและใช้โซ่ล็อกประตูห้องใต้ดิน เอลิกได้นำหนังสือไปเผาแต่ก็ไม่สำเร็จ เดวิดที่เห็นหนังสือที่ไม่ถูกเผา จึงได้ถามเรื่องราวทั้งหมดจากเอลิก เอลิกจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือที่บอกว่าปีศาจจะกลับมาจากนรกเมื่อได้วิญญาณครบทั้ง5ดวง และถ้าอยากช่วยมีอาทางเดียวคือเราต้องฆ่าเธอ เดวิดปฏิเสธและบอกว่าเขาจะไม่ฆ่าใครและจะไปจากที่นี่เมื่อฝนหยุดตก ทางด้านนาตาลีที่กำลังล้างแผลอยู่ๆมือของเธอก็ได้ติดเชื้อและลามขึ้นเรื่อยๆทำให้นาตาลีต้องจำใจใช้มีดไฟฟ้าตัดแขนซ้ายของตัวเองทิ้ง ในระหว่างที่เอลิกกับเดวิดกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการหยุดปีศาจโดยการฝัง เผา และแยกสังขารออกจากกัน ทันใดนั้นนาตาลีก็โผล่ออกมาและใช้ปืนยิงตะปูยิงไปที่เดวิดและเอลิก เดวิดพยายามไปหยิบปืนแต่ก็ถูกนาตาลีขัดขวางโดยการใช้ชะแลงทุบ ทันใดนั้นนาตาลีก็ถูกเอลิกยิงปืนตะปูใส่ เธอจึงเดินไปหาเอลิก และใช้ชะแลงทุบไปที่มือและหัวของเอลิก ทันใดนั้นเดวิดก็ได้ใช้ปืนยิงไปที่แขนของนาตาลีจนหลุดและช่วยชีวิตเอลิกไว้ได้ทัน นาตาลีเริ่มได้สติและหันมาหาเดวิดและบอกว่าเขายิงเธอทำไม นาตาลีที่เสียเลือดเยอะเกินไปทำให้เธอต้องจบชีวิตลงในอ้อมแขนของเดวิด ต่อมาเดวิดได้พาเอลิกออกมาข้างนอก และได้ใช้น้ำมันราดไปทั่วทั้งบ้าน แต่เดวิดก็ไม่กล้าพอที่จะเผามีอา น้องสาวแท้ๆของตัวเอง และตัดสินใจที่จะฝังแทน เขาจึงลงไปในห้องใต้ดิน เพื่อจะพาตัวมีอาขึ้นมาข้างบน แต่เดวิดก็ถูกมีอาใช้มีดคัตเตอร์ฟันไปที่แขน และถูกมีอาจับกดน้ำ ทันใดนั้นเอริกก็ได้มาช่วยเดวิดไว้ได้ทัน แต่เขาก็พลาดท่าถูกมีอาใช้มีดคัตเตอร์ แทงไปที่ท้องจนเสียชีวิต ต่อมาเดวิดก็ได้นำร่างของมีอาไปฝังทั้งเป็น ปีศาจที่สิงร่างมีอาอยู่ก็ได้ตื่นขึ้น และบอกให้เดวิดปล่อยเธอไป แต่เดวิดก็ไม่เชื่อคำพูดของปีศาจ และรู้ว่าไม่ใช่น้องสาวของตัวเอง เขาก็ได้ฝังมีอาต่อจนเธอสิ้นลมหายใจ จากนั้นเดวิดก็ได้นำร่างของมีอาขึ้นมา และใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจที่เขาทำขึ้นเอง ไปกระตุ้นช็อตที่หัวใจของมีอา จนเธอฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เดวิดได้เห็นน้องสาวของตัวเองกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาจึงรีบเดินไปกอดเธอ ต่อมาเดวิดได้เดินเข้าไปในบ้านเพื่อเอากุญแจรถ จู่ๆเอริกก็โผล่ออกมาและใช้กรรไกรตัดลวดแทงไปที่คอของเดวิด เดวิดรีบเดินไปหาน้องสาวและส่งกุญแจให้เธอหนี จากนั้นเดวิดก็ล็อกประตูและหยิบปืนขึ้นมา ยิงไปที่ถังน้ำมันจนระเบิดเผาบ้านทั้งหลัง ขณะที่มีอากำลังร้องไห้เสียใจจากการจากไปของพี่ชาย ฝนที่มีสีเหมือนกับเลือดก็ได้ตกลงมา และปีศาจก็ได้ฟื้นขึ้นมาจากขุมนรก มีอารีบวิ่งหนีตายเข้าไปในรถ แต่ปีศาจก็ได้พังกระจกเข้ามา มีอาจึงออกมาจากรถและเข้าไปแอบในโพรงต้นไม้ แต่ปีศาจก็ไล่หลังมีอามา เธอจึงคลานหนีไปสุดทางเชื่อม และขึ้นไปแอบที่ห้องเก็บของ ปีศาจก็ได้ปีนขึ้นมาข้างบน มีอาจึงคว้าเลื่อยไฟฟ้าออกมาและเข้าไปแอบในผนัง แต่ก็ถูกปีศาจใช้มีดแทงไปที่ขาของเธอจากด้านนอก มีอาจึงพังผนังไม้และหนีออกไปจากด้านหลัง เดินเข้าไปแอบใต้ท้องรถ ปีศาจเดินมาที่รถ ทันใดนั้นมีอาก็ได้ใช้เลื่อยไฟฟ้าปาดไปที่ขาทั้งสองข้างของปีศาจจนขาดเป็นท่อน มีอาพยายามหนีคลานออกจากรถ แต่ก็ถูกปีศาจยกรถขึ้นจนมันล้มไปทับกับแขนของเธอ ปีศาจค่อยๆคลานมาหามีอา มีอาหันไปจะคว้าเลื่อยที่อยู่ทางขวามือแต่ก็เอื้อมไม่ถึง มีอาจึงตัดสินใจหันไปดึงแขนที่กำลังติดกับรถจนขาดสะบั้น จากนั้นมีอาก็หยิบเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมา ปีศาจได้คลานมาตรงหน้าของมีอาและบอกว่าจะกินวิญญาณของเธอ ทันใดนั้นมีอาก็ได้ใช้เลื่อยไฟฟ้าแทงไปที่ปากของปีศาจ มีอาได้พาร่างของปีศาจขาดเป็นสองท่อน ศพของปีศาจค่อยๆจมลงสู่พื้นดิน และฝนก็ได้หยุดตกลง มีอาเดินไปหยิบสร้อยที่เดวิดพี่ของเธอเป็นคนให้มาสวมไว้ที่คอ จากนั้นมีอาก็เดินจากไปอย่างมีชัยภายใต้แสงแดดยามเช้า ผี อมตะ หากคุณชื่นชอบการสปอยหนังแบบละเอียดยิบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณที่รับชม